สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับก็ขออนุญาตพาท่านมาดูตู้ซับเบสครับตู้ซับเบสตัวนี้นะครับของค่ายยามาฮ่านะครับมีชื่อว่า DXS Series นะครับ DXS Series ตัวนี้นะครับซึ่งที่ผมนำมากล่าวในวันนี้เนื่องจากว่าของเขาเองนะครับก็ติด 1 ใน 5นะครับ1ใน 5 ของอันดับโลก บริษัทค่ายหนึ่งเขาจัดไว้นะครับค่ายหนึ่งเขาจัดไว้ 1 ใน 5 ของอันดับโลกนะครับผมจึงได้พยายามไปค้นหาเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งในขนาด body 18 นิ้วนะครับ18 นิ้วในที่นี้ผมจะกล่าวถึง DXS 18 ครับที่เขาติดอันดับ 1 ใน 5 ของโลก เป็นตู้ลำโพง Active นะครับ Active ก็คือมีเครื่องขยายเสียงนะครับคือเจ้าตัวนี้มี power อยู่ในตัวนะครับมี power อยู่ในตัว ซึ่งมีกำลังขับสูงนะครับถึง 1020 วัตต์ เป็น power amp เป็น power amp Class D นะครับ Class D 1020 วัตต์นะครับก็แรงเลยทีเดียวสำหรับตู้ 18 นิ้วนะครับส่วนดอกลำโพงนะครับดอกลำโพงเขาก็ใช้ DXS 18 Feature A นะครับ ขนาดไว้คอย 4 นิ้วนะครับไว้คอย 4 นิ้ว ก็ไม่แพ้กันนะครับก็ไม่แพ้กัน ส่วนในการใช้นะครับส่วนมากก็จะเป็นการใช้กับดนตรีนะครับงานดนตรีสดนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ชอบวุ่นวายกับระบบเครื่องเสียงมากมายนะครับก็จะมีมิกเซอร์แล้วก็มี ตู้นะครับตู้ Active ตัวนี้ซึ่งเขาจะใช้กับDXR Series ซึ่งก็จะเป็น Active 12 นิ้ว 15 นิ้ว10อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็น Active ของค่าย Yamaha นะครับอย่างภาพที่เห็นก็คือใช้คู่กับ ชุดนี้นะครับก็เป็น18 คูณ 2 แล้วก็ DXR 15 นะครับใช้เสียงกลางแหลมที่ใหญ่ขึ้น อันนี้เขาก็เป็น 18 คูณ 2 ซึ่งมีการวางตั้งแบบ cardioid นะครับตัวหนึ่งหันหน้าเข้าตัวหนึ่งหันหน้าออกลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ นะครับนี่ก็คือ ตู้ Active นะครับตู้ Active 18 นิ้วนะครับที่ติด อันดับโลกนะครับของ เอเชียนะครับของเอเชียของเรานะครับ ลักษณะ body ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยเอามาออกแบบอยู่นะครับ เป็นตู้ band pass นะครับ เป็นตู้ band pass ลักษณะคล้ายๆกับตู้ Order 6นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งจะมี port ลมออกด้านล่างแล้วก็ด้านหน้านะครับ ส่วนตัวตู้จะอยู่ประมาณลึกเข้าไปในตัว body นะครับ ตัว body ก็เอามาหาความรู้หาอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ มาฝากกันนะครับสำหรับตู้ Active 18 นิ้วตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 70,000 นะครับ 75,000 บาท หรืออะไรก็ใครอยากทราบราคาปัจจุบันก็สอบถามที่สยามยามาฮ่านะครับ <laughs> สอบถามที่โรงเรียนดนตรียามาฮ่าทั่วประเทศไทยก็ได้นะครับ เขาก็น่าจะมีนะครับ หรือเข้าไปสืบในเว็บไซต์ของเขานะครับยามาฮ่าประเทศไทยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ